ความสำคัญของ เอ ซี ดี นะคะก็คือว่าเป็นความสำคัญของการที่จริงๆแล้วการประชุม เอ ซี ดี เนี่ยเดิมทีตั้งแต่แรกสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยเป็นความริเริ่มของประเทศไทยที่อยากจะเห็นการรวมในภูมิภาคเอเชียนะคะซึ่งว่าถือว่าเป็นกลุ่มที่วันนี้ก็มีสมาชิกอยู่ประมาณสามสิบสองประเทศถือว่าเป็นกลุ่มที่มีฐานประชากรนะคะเทียบรวมกันทั้งหมดในส่วนของเอเชียก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีการค้าขายกับไทยมากด้วยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพก็เราเริ่มกันมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วก็เป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นการเริ่มประชุมในระดับของผู้นำนะคะซึ่งทางคูเวตก็เป็นเจ้าภาพในครั้งแรกสำหรับฝ่ายไทยเราก็มีบทบาทในฐานะของการเป็นผู้ประสานงานแล้วก็เป็นผู้ที่ช่วยประสานงานในการขับเคลื่อนเรื่องของเอ่อการท่องเที่ยวเรื่องของการค้าการลงทุนต่างๆอันนี้ด้วยนะคะซึ่งในความสำคัญนี้นะคะในการประชุมครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากตรงที่ว่า ทุกๆภูมิภาคของเอเชียเนี่ยก็มีความร่วมมือกันที่ชัดเจนแล้วก็อยากเห็นการร่วมมือนี้เป็นรูปธรรมแล้วก็มีความเห็นชอบว่าก็ควรจะมีการประชุมระดับผู้นำอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นในบทบาทของฝ่ายไทยในฐานะของผู้ประสานงานเราก็ได้มีแสดงจุดยืนในเรื่องของการขอความร่วมมือนะคะก็ในส่วนของ เอ ซี ดี ดังนี้ค่ะว่าเรื่องแรกก็คือว่าเราอยากเห็นการทำงานที่ร่วมกันเป็นรูปธรรมก็คือว่าก็ควรจะมี ผู้ที่ช่วยในการประสานงานนะคะในการที่จะ ให้ทำงานอย่างต่อเนื่องมีหน่วยงานประสานงานซะโดยที่ การทำงานนี้เราก็ได้เสนอว่าน่าจะมีการพัฒนาในเรื่องของการเชื่อมโยงที่เห็นชัดก็คือต่อเนื่องกันก็คืออย่างเช่นความเชื่อมเชื่อมโยงในในสองประเภทก็คือเรื่องของระดับกายภาพก็คือการที่เชื่อมในเรื่องของเส้นทางต่างๆขนส่งคมนาคมต่างๆก็คือเราก็อยากให้เห็นไปดูส่วนของเรียกเรียกว่าจุดที่ยังไม่ต่อเชื่อมกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นการต่อยอดจากการที่ความเป็น connectivity ของเราในส่วนของภูมิภาคอาเซียนแล้วก็ขยายต่อไปในส่วนของเอเชียอันนี้ก็จะทำให้จุดต่างๆนี้แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ประการที่สองเราก็มองว่าไม่ใช่แค่เพียงการ ดูเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแต่อย่างเดียวก็ต้องดูเรื่องของสังคมของคนแล้วก็วัฒนธรรมนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะในส่วนของประเทศไทยเองเราก็ได้เสนอว่าในกลุ่มนี้ก็มีในเรื่องของความต้องการที่เรียกว่าต่างกันแต่ทำให้เสริมจุดแข็งได้ก็คือในเรื่องของความต้องการในเรื่องความมั่นคงทางพลังงานแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารเราก็ได้เสนอให้นำหัวข้อนี้มาพูดคุยกันในการที่จะทำความร่วมมือกันอย่างเป็นรูปธรรมนะคะซึ่งก็ได้รับการตอบรับนะคะเพราะว่าจะสังเกตว่าจากการแถลงจุดยืนของผู้นำแต่ละประเทศก็เห็นสอดคล้องตรงกันแล้วก็มีอีกอีกประการหนึ่งที่ ทางการการประชุม เอ ซี ดี นี้ก็ให้ความสนใจก็คือว่าการที่ทำอย่างไรในการลดช่องว่างหรือแก้ปัญหาความยากจนในกลุ่มของประเทศต่างๆ แล้วก็การแก้ปัญหาภัยพิบัติ ก็ถือว่าเป็นในทิศทางที่เรียกว่าสอดคล้องตรงกัน แล้วประกอบกับช่วงนี้เองความผันผวนทางเศรษฐกิจนะคะ ก็จะทำให้ทุกประเทศนั้นหันมาร่วมกันในการที่จะพัฒนาความเจริญอย่างยั่งยืน แล้วก็การแก้ปัญหาภายในประเทศ แล้วก็รวมถึงการเสริมต่อยอดของภูมิภาคว่าจะทำอย่างไรในภูมิภาคเดียวกันให้เสริมแล้วก็สร้างความแข็งแรง อันนี้ก็จะทำให้การทำงานของประเทศไทยที่เราทำงานทั้งในส่วนของอาเซียนเอง ในส่วนของแต่ละภูมิภาคนั้นมีความเชื่อมโยงกันมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเรียกว่าใช้จุดแข็งของแต่ละประเทศในส่วนของภูมิภาคเดียวกันเนี่ยอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ อย่างวันนี้เองทางเบื้องต้นก็คือทางคูเวตเองก็ได้แสดงเจตจำนงนะคะ ที่จะเหมือนให้ให้ทุนสนับสนุนในส่วนนี้ด้วยนะคะสำหรับที่จะร่วมกันแก้ปัญหา การพัฒนาในภูมิภาคนี้ก็ประมาณ สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ แล้วก็ฝ่ายไทยเราก็ได้ ได้ได้ประกาศในส่วนของการที่เราจะรับเป็นเจ้าภาพการประชุมทั้งในส่วนของระดับรัฐมนตรี แล้วก็ส่วนของระดับของผู้นำในปีที่เราเป็นประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยค่ะ
ไทยจะให้เงินสนับสนุนเพิ่มเติมในส่วนนี้ด้วยไหมคะ
ก็เราเองคงเป็นผู้ประสานงาน ซึ่งคงต้องดูในเนื้อหาในรายละเอียด ซึ่งวันนี้เองในส่วนของเงินทุนที่ทางทางคูเวตให้มาก็เป็นจำนวนมากพอสมควร เขาคงจะประสานงานและทำงานกับในส่วนของทาง เอ ดี บี นะคะ ที่จะมาคุยกัน ซึ่งก็ต้องไปอยู่ในในวาระถัดไปที่จะเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีที่จะหารือกันว่าเราจะมีวัตถุประสงค์อย่างไร แล้วก็จะทำงานร่วมกันอย่างไรค่ะ
ครับเท่ากับว่าที่ประชุมในตอบรับข้อเสนอของเราเกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับที่ที่เราได้นำเสนอไปในเรื่องของการความมั่นคงด้านอาหารด้านพลังงาน
ค่ะ คือโดยหลักแล้วทุกทุกประเทศก็ไม่ไม่ได้ติดนะคะ แต่ว่าจะมีรายละเอียดอย่างเช่นเรื่องของการที่จะหาผู้ประสานงานในส่วนของฝ่ายเลขา จะเป็นรูปแบบขององค์กรหรือเปล่า ซึ่งเราก็ไม่เห็น ไม่ไม่เราก็ไม่ไม่มองไปขนาดนั้น เรามองว่าอยากจะมีหน่วยงานหรือประเทศไหนประเทศหนึ่งที่ช่วยกันในการประสานงานเพื่อให้สิ่งที่ผู้นำแต่ละประเทศนั้นได้เสนอข้อคิดเห็นต่างๆ แล้วมารวมกันในการเสนอให้เป็นรูปธรรมกลับไปมากกว่าค่ะ
จากข้อริเริ่มเมื่อ สิบ ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ท่านนายกพอใจการเติบโตของ
ค่ะ
เอ ดี บี ไหมคะ
ค่ะก็พอพอใจค่ะ เพราะว่าในส่วนนี้เองก็จะทำให้ประเทศไทยมีบทบาทมากขึ้นนะคะ เพราะว่าจาก ที่เราฟังก็จะเห็นว่าหลายๆประเทศผู้นำหลายประเทศก็เรียกว่า ตอบรับแล้วก็นึกถึงบทบาทของประเทศไทยที่เป็นผู้ริเริ่มในส่วนนี้ แล้ววันนี้เองเนี่ยเนื่องจากเรามาเริ่มในส่วนการประชุมผู้นำก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี เพราะว่า วันนี้ความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจก็มาหาภูมิภาคเอเชียแล้วนะคะซึ่งถ้าเราไม่ไม่ใช้ในสิ่งที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์และสร้างความแข็งแรงกับภูมิภาคนี้อันนี้ก็จะทำให้เราเสียโอกาสไปค่ะ
บทบาทของ เอ ดี บี นี้จะเป็นยังไงบ้างในสังคมโลกเราเราได้มองตั้งเป้าไว้ไหมคะ
ก็ในส่วนของสังคมโลกจริงๆแล้วเราก็จะคงจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ในฐานะที่เรามีฐานประชากรมากนะคะก็ส่วนนี้เองแล้วก็โดยเฉพาะมีทรัพยากรอย่างประเทศไทยเองเราก็มีทรัพยากรทางอาหารหลายประเทศก็มีทรัพยากรทางพลังงานถ้าเราได้รวมความแข็งแกร่งนี้ก็จะทำให้ ในการแก้ปัญหาเรื่องของปัญหาต่างๆที่อยู่ในแต่ละภูมิภาคก็จะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยากจนหรือช่องว่างความแตกต่างแล้วก็ความขัดแย้งต่างๆก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ในภูมิภาคนี้เองก็อยากเห็นความการแก้ปัญหาความขัดแย้งต่างๆด้วยสันติสุขแล้วก็การที่ใช้เวทีนี้ในการที่จะพูดคุยเข้าใจปัญหาในเชิงลึกแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาด้วยเช่นกันค่ะ
ท่านนายกคะเมื่อวานนี้ที่ท่านนายกพูดถึงเรื่องการเชื่อมโยงทางกายภาพเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟที่จะเชื่อมต่อกันเนี่ยของประเทศไทยที่เรามีความคิดเรื่องการทำโครงการรถไฟความเร็วสูงต่างๆเนี่ยจะใช้ว่าเป็นโอกาสที่เราจะสามารถวางแผนในการเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของการเชื่อมโยง
ค่ะ ค่ะ คือเขาใช่ค่ะ
ในภูมิภาคนี้กับทางไปถึงตะวัน
ถูกถูกต้องค่ะ ก็เรียนว่าความเชื่อมโยงเนี่ยก็ต้องเริ่มตั้งแต่ ฉันก็มองว่าเหมือนเหมือนกับหลายชั้น
ค่ะ
ที่เราต้องมองเข้าไปคือจุดแรกก็คือความเชื่อมโยงในประเทศนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่เมืองหลวงก็คือศูนย์กลางกรุงเทพมหานครที่จะมีตั้งแต่รถไฟ ในแง่ของรถไฟฟ้านะคะแล้วก็มีรถไฟความเร็วสูงต่างๆเริ่มจากศูนย์กลางในประเทศเนี่ยให้มีการเชื่อมโยงกันอย่างจริงจังเพื่อที่จะให้เกิดความเจริญไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวการสร้างความเจริญในในส่วนของพื้นที่ห่างไกลแล้วก็จากประเทศไทยเราก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังเขตของทางด้านของอาเซียนนะคะจากอาเซียนก็ยังไปของเอเชียก็คือมองว่าเราต้องมองเป็นรอบๆแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือต้องเริ่มจากของเราก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราเชื่อมโยงจากจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วความเจริญไม่ได้กลับมาหาที่เราเราก็เสียโอกาสนี้ไปค่ะ
ได้มีโอกาสได้คุยเรื่องสินค้าไทยด้วยไหมคะท่านนายกอย่างเช่นข้าวหรือว่าสินค้าทางการเกษตรอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะเราเราคุยเป็นภาพรวมนะคะเพราะว่าเราเองเรามองว่าเราเป็นแหล่งอาหารนะคะก็จากนโยบายที่เราอยากเป็นในเรื่องของแหล่งอาหารเป็นเป็นเหมือนกับเป็นแหล่งคลังอาหารของของภูมิภาคนี้นะคะก็เราเองเราก็ได้พูดถึงว่าเรามีพื้นฐานทางด้านของเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นสินค้ามีเรื่องของ ข้าวแล้วก็มีพืชอื่นๆด้วยนะคะเป็นผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆเราก็คุยเป็นภาพรวมค่ะเพราะว่าในรายละเอียดนั้นก็คงต้องลงไปทำทำงานในในแต่ละประเทศให้มีความต้องการสอดคล้องต้องกันแต่ภาพรวมเนี่ยทุกประเทศก็เห็นค่ะเพราะว่าหลายประเทศมองเป็นห่วงด้วยซ้ำไปว่า สำหรับเรื่องอาหารเขาจะมองว่าหนึ่งเรื่องของความขาดแคลนของอาหารสองเรื่องของราคาไม่ไม่มีความเสถียรภาพขึ้นอยู่กับปริมาณอาหารถ้าช่วงไหนมีมากก็จะ ถูกถ้าช่วงไหนมีน้อยราคาก็จะแพงเขาก็ถึงจะมองว่าเราเขาก็อยากจะมองว่าประเทศไหนที่มีแหล่งเรียกว่าเป็นเป็นแหล่งผลิตของอาหารนั้นก็อยากจะมีการมีการติดต่อกันไว้ในล่วงหน้าในการสร้างความมั่นคง แล้วก็เรื่องของการที่จะสามารถที่จะสำรองอาหารไว้ให้กับเขาได้อันนี้ก็เป็นเป็นจุดแข็งที่เราก็จะนำมาใช้ควบคู่กับการพัฒนาในประเทศซึ่งในส่วนของนโยบายรัฐบาลเองเราก็อยากเห็นการพัฒนาโดยเฉพาะการเรื่องของการเพิ่มผลผลิตในส่วนของ ภาคการเกษตรนะคะเพราะถือว่าเป็นภาคที่สำคัญถ้าเราสามารถที่จะผลิตพืชต่างๆหรือว่าสินค้าเกษตรที่เป็นที่ต้องการกับตลาดโลกแล้วแล้วก็รวมถึงการสร้างผลผลิตให้ดีเราก็เชื่อว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการสร้างความแข็งแรงหรือความเจริญกับเศรษฐกิจภายในประเทศนะคะ สำหรับคูเวตเองเนี่ยก็ ก็คือความสัมพันธ์ ทั่วไปที่เรามองว่ายังสามารถที่จะมีเพิ่มช่องทางการค้าการลงทุนนะคะก็คือในเรื่องของภาคการเกษตรก็เช่นเดิมค่ะก็ก็คงคุยในเรื่องของสินค้าเกษตรที่จะสามารถที่จะส่งออกมาได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของท่องเที่ยวนะคะซึ่งวันนี้ในส่วนของคูเวตเองเนี่ยมามานักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยก็อาจจะยังมีจำนวนไม่มากแต่ว่าที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาในเชิงของการที่เข้ามา เชิงสุขภาพนะคะมารับการรักษาที่ประเทศไทยแล้วก็ได้มีการเชิญชวนนะคะให้ไป ไปเมืองไทยแล้วก็ในส่วนของการขยายในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะก็จะเป็นถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่มีศักยภาพแล้วก็สามารถที่จะรองรับตลาดที่นี่ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเองก็จะมีในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมแล้วก็การก่อสร้างเพราะที่นี่เองก็จะมีการขยายการลงทุนค่อนข้างมากเราเองเราก็ได้เชิญชวนนักธุรกิจมากับเราในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ทางภาคธุรกิจก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่จะสามารถที่จะหาโอกาสต่างๆที่ที่เขามีการขยายการลงทุนต่างๆก็สามารถที่จะมารับงานหรือว่าจะมาลงทุนเพิ่มเติมค่ะ ส่วนของเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าที่คูเวตเองก็เป็นแหล่งพลังงานแล้วก็คงจะคุยหัวข้อหลักใหญ่ก็คือการความมั่นคงทางพลังงานควบคู่กับความ การร่วมมือของความของประเทศไทยในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารซึ่งเราก็เชื่อว่าจะได้รับการตอบรับก็คงจะมีการพูดคุยแล้วก็หาผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นในการในการที่จะตกลงวิธีการที่จะทำงานในการสร้างความสัมพันธ์ในเรื่องนี้ด้วยค่ะซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เรียกว่ามีความต้องการที่เป็นจุดแข็งคนคนละด้านแล้วสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ทั้งสองประเทศค่ะ แล้วก็ คูเวตเองก็เป็นเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนประเทศไทยในส่วนของทางด้านของเวทีของทางสนับสนุนเรื่องของ โอ ไอ ซี มาตลอดเราก็คงจะถือโอกาสนี้มาขอบคุณแล้วก็ได้มาชี้แจงเรื่องของสถานการณ์ปัญหาทางด้านของ จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ